สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ รับชม เลขเด็ดแอดต่อนะครับ ทาง YouTube นะครับ อ่ะก็ มีแนวทางนะครับ สามตัวบนตรงๆนะฮะเอามาให้ เอฟ ซี พิจารณาเป็นแนวทางกันนะครับ สามตัวบนตรงๆสองคู่นะครับนะ เอฟ ซี นะ ก่อนในสูตรนี้นะฮะ จะเป็นสูตรใหม่นะครับก็ พิจารณาด้วยก็แล้วกันนะครับนะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับนะ ใครชื่นชอบก็นำไปใช้นะครับนะจะนำไปใช้ก็ฝากพิจารณาด้วยก็แล้วกันนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาตามที่คำนวณหรือเปล่านะครับก็ พิจารณานะครับ ขอชี้แจงนะครับ สำหรับสมาชิกพ่อแม่พี่น้องท่านใหม่ที่เข้าแวะเข้ามารับชม คลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็ขอคำเตือนด้วยนะครับคำเตือนนะครับ วิดีโอนี้เป็นเพียงการทดสอบสถิติ ผลออกรางวัลย้อนหลังเท่านั้นนะครับไม่สามารถรู้ล่วงหน้าผลรางวัลจะออกอะไรนะครับก็ฝากสมาชิกนะฮะ กด พิจารณาฮะ ก็ให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับจากช่องเลขเด็ดต่อนะฮะ อ่ะมาดูนะครับ ในส่วนของสูตรนี้กันอ่ะ เป็นสูตรเน้นที่สามตัวบนสองคู่ฮะ สูตรแรกฮะงวดแรกนะหลักร้อยได้ห้าหลักสิบได้เก้าหลักหน่วยได้เจ็ดกับแปด จับชุดครับ ห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าแปด ผลลัพธ์ที่ได้ คือห้าเก้าแปด หลักร้อยเลขห้าครับ หลักสิบเลขเก้า หลักหน่วยเดี๋ยวเข้าเลขที่เลขแปด เป็นงวดแรกนะครับ ครบ สามตัวบนนะครับอ่ะสูตรนี้ว่าครบสามตัวบน นะครับ มาดูงวดที่สอง หลักร้อยเลขหนึ่ง หลักสิบได้หนึ่ง หลักหน่วยห้ากับหกจะเป็นหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ครับหนึ่งหนึ่งหก หลักหน่วยเลขหกที่เขา หลักสิบเลขหนึ่ง หลักร้อยเลขหนึ่งนะ ครบ สามตัวบน มาดูในงวดที่สองนะครับ หลักร้อยเลขหกหลักสิบเลขเก้าหลักหน่วยศูนย์กับหนึ่งจับชุดคู่เป็นหกเก้าศูนย์ หกเก้าหนึ่ง เช็คผลวันที่ได้ก็คือหกเก้าศูนย์ หลักร้อยเลขหก ก็เข้านะครับหลักสิบเลขเก้าก็เข้า หลักหน่วยศูนย์และหนึ่งเข้าที่เลขศูนย์ เป็นงวดที่สาม มาดูในงวดที่สี่ นะครับ หลักร้อยเลขห้า หลักสิบเลขเก้า หลักหน่วยสองและสาม จับคู่ชุดเป็นห้าเก้าสอง ห้าเก้าสามได้ทั้งหมดสองคู่ ผลลัพธ์ที่ได้คือห้าเก้าสาม หลักร้อยเลขห้า หลักสิบเลขเก้า หลักหน่วยเลขสาม เป็นงวดที่ สี่ นะครับ มาดูงวดที่ห้า หลักสิบ เลขหลักร้อยเลขห้านะครับหลักสิบเลขศูนย์หลักหน่วยสามกับสี่ จับคู่เป็นห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สี่ ผลรางวัลที่ได้ครับห้าศูนย์สี่ หลักหน่วยเลขสี่หลักสิบเลขศูนย์ที่เข้านะครับเป็นเลขห้า ห้างวดแล้วนะครับ มาดูงวดที่หกล่าสุดที่ผ่านมานะครับนะ มาดูงวดล่าสุดงวดที่หกที่ผ่านมานะครับ อ่ะย้ำอีกทีนะครับ เอฟ ซี เด้อ อ่ะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับนะ อ่ะเป็นสูตรใหม่นะครับ อ่ะก็ขอฝาก เอฟ ซี พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้นะครับอ่ะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามันมีหลุดนะครับสูตรใหม่นี้เป็นสูตรใหม่นะจับชุดคู่ได้สองคู่นะฮะสามตัวบนและสองตัวบนก็ได้อย่างละสองคู่ ก็ขอชี้แจงไปเลยว่า เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ ฝากพิจารณาแนวทางนะฮะ ก็ใช้ความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ สำหรับการเข้ากลุ่มฮะแอดก็ยังเปิดเข้ากลุ่มเหมือนเดิมฮะนะฮะ อ่ะมาดูในงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ หลักร้อยห้าหลักสิบศูนย์หลักหน่วยสองกับสามจับชุดคู่เป็นห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม ผลรางวัลที่ได้คือห้าศูนย์สาม นี่ มาตรงๆนะครับสองคู่ ได้ทั้งสองตัวและสามตัว นะครับนะก็จะได้มาตามนี้เลยนะครับ ไปดูสูตรการคำนวณนะครับนะสูตรการคำนวณของเรานะครับ สูตรสามตัวนี้นะครับอ่ะ ก็จะมีนะครับสูตรหลักร้อย นะครับ ระหว่างที่หนึ่งมาตั้งนะฮะสี่สาม สี่ห้าศูนย์ สาม เก้าเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดแปด หกสี่เจ็ด ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับสูตรหลักร้อยหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหน่วยบน หนึ่งครั้งหลักร้อยหมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบหมุนครั้งที่สามแล้วก็หลักร้อยหมุนครั้งที่สี่สองครั้งนะครับนะ ผลลัพธ์นะครับ สี่สามบวกสี่เป็นเจ็ดเจ็ดไปบวกสามเป็นสิบสี่ไปบวกเก้าได้สิบเก้าสิบเก้าไปบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวก สิบสองยี่สิบหกบวกสี่บวกยี่สิบหกบวกสิบสองเป็นสี่สิบแปดได้แปด หลักร้อยตัวเดียวได้แปด นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของสูตรหลักสิบ หลักสิบก็ตัวเดียวนะครับ ก็เอา สี่ สามสี่ห้าศูนย์สาม นะครับแล้วก็เก้าเจ็ดห้า แล้วก็หกสี่เจ็ดมาตั้งอ่ะ หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหมุนครั้งที่สอง หลักสิบหมุนครั้งที่สี่นะครับ สี่บวกสี่เป็นแปดแปดไปบวกสี่เป็นสิบสองสิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดไปบวกห้า เป็นสามสิบสองได้สอง อันนี้ก็เป็นสูตรหลักร้อยตัวเดียวสูตรหลักสิบตัวเดียว ทีนี้มาดูในส่วนของสูตรหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี้เป็นสูตรสองตัวนะครับนะ ก็ เอาสี่สามสี่ ห้าศูนย์สามมาตั้ง นะครับ หลักแสนหนึ่งครั้งหลักพัน หนึ่งครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกห้า บวกหนึ่ง สี่บวกสี่เป็นแปดแปดไปบวกสามเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดไปบวกห้าเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด อ่ะได้มาแล้วนะครับ
ไข่เป็ดไข่ไก่นะครับเด้อมีทั้งไข่เป็ดมีทั้งไข่ไก่
มาดูนะครับ กลับมาหน้าเลขนะ เอฟ ซี ร้อยบนตัวเดียวนะครับเราได้เลขแปด หลักสิบได้สอง หลักหน่วยได้หก และเจ็ด จับคู่ครับ แปด สอง หก แปด สอง เจ็ด จับสองตัวที่สอง หก และสอง เจ็ดนะครับ
ไข่ไก่สดใหม่จากฟาร์มครับอ่ามีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ล่ะครับพี่น้อง
เอามาให้ เอฟซี ได้พิจารณากันในของวันที่
อารับแลกโทรศัพท์เก่าแท็บเล็ตห้างโน้ตบุ๊กห้างล่ะครับรับซื้อเข้ากับซื้อราคาสูงครับ
สิบหก เจ็ด หกเจ็ดอ่ะ ฝากพิจารณาแนวทางนะครับกับสูตรใหม่สูตรนี้อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงที่ทุกท่านสวัสดีครับ
เอา Oppo Vivo ซื้อเป็นร้อยสองร้อยคนละครับแล้วแต่รุ่นแต่